อืม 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 หนึ่งสอง จ้าม โอ้ยโอ้ยใครใครใครหนึ่งสองจ้าม อันนี้อะไรนี่อันนี้เตียงอันนี้เตียงนอนใครเนาะ เตียงนอนใคร ไป ไป อุ้ยมาแล้วมาแล้วพี่บอยมาแล้ว เอาไม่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  โอ้ ไปแล้ว ออกออกรักกันหน่อยลูกรักกันหน่อยอืมรักกัน โอ้ย เออเออ เออ จับไม่จับไม่จับไม่จับไปไปโอ้โอ้ดูนี่ดูนี่ ผ้าพี่พลอยผ้าพี่พลอยปลิ้นออกมาเสื้อพี่พลอย เอาหน่อย เออเอาปล่อยออยออกมาปล่อยออกมา อ่าเพชรเข้าไอ้เพชรเข้านะ เพชรเข้านะ ไปอีกแล้วอู้ไปแอบข้างนอกคุณพี่พลอยจะไปแอบข้างนอกแต่ว่าน้องเพชรอยู่นี่ มาอยากมาอยากมาแล้ว มาแล้ว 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 เอ้ เออ เย้ เก่งจัง มาซ้ำซ้ำหูนะซ้ำหูกัน มาซ้ำ โอ้ เอาปิดประตูน้องปิดประตูน้องแล้วปิดประตูน้องเลยเออเอาเอาหนังสือไว้ก่อนเอาน้องเอาหนังสือไว้ก่อน อ่า โอเค โอเค เอาปิดประตูพี่พลอยปิดประตูเอาพี่เพชรน้องเพชรเอาขาเข้าหน่อยเอาขาเข้าโอเคปิดได้แล้วพี่พลอยไปแอบไหนเนาะ โอ้ย no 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 ไม่เข้าลูกไม่เข้าไม่เข้าโอ้ยถึงประตูแล้วพี่น้อง นั่นไง no มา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 พี่พลอยมาพี่พลอยเรียกพี่พลอยก่อน พลอยมาพลอย พลอยเร็ว โอ้โห เฮ้ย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  พลอยมาพลอยพลอยมาเอาเข้าสองคนเลยนะเข้าสองคนเลยนะยายจะปิดแล้วนะยายจะปิดประตูแล้วนะเข้าสองคนเลยนะหนึ่งสองมีใครอยู่ในนั้นไหม มีใครไหมคะเฮ้ยเจ้า ไป ไปไป น้องเพชรเอาขาเข้าอุ้ยน่ากลัวจังเลย น่ากลัวว้ายน่ากลัวจังเลยพี่หลอกพี่หลอกยายกลัวจังเลยเออโอ้ ว้ายยายกลัวจังเลยเอาผ้าห่มด้วยผ้าห่มด้วยเอาผ้าห่มเลย เอาผ้าห่มเลยผ้าห่มเลยผ้าห่มไว้เลยนะผ้าห่มไว้เลยนะ ผ้าห่มไว้เลยอันนี้ของยายไหมอันนี้ของยายเอาผ้าห่มผืนใหม่ดีกว่า เออเอาผ้าห่มผืนใหม่เนาะ ผ้าห่มผืนใหม่เนาะเฮ้ย โอ้ ยมือถือกันนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่กัดมาปอบหลังยาย
ไปซื้อนมปะ ไปซื้อนมปะ
ป้าพ่อ โอ้ย